แผนผังบ้านพร้อมนะคะ แผนผังตารางเมตรนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์หอบกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะเพื่อนๆ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ มี ตารางสเกลมี architecture เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆอยากได้บ้านและที่ดินนะคะ ทักมานะคะ ทั่วประเทศไทย มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ มีเพื่อนๆมาฝากขายเยอะแยะเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อยากได้จุดไหนทักมานะคะ ในฐานะพี่กิมเป็นตัวแทนการขายการทำการตลาดเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะ อยากได้ทักมานะคะ <laughs> ราคามีทั้งมือหนึ่งมือสองพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ราคาไม่สูง มีตั้งแต่ระดับ1 ล้านถึง10 ล้านถึง20 ล้านถึง50 ล้าน นะ ที่ดินว่างเปล่าก็มีนะคะ ใครอยากสร้างบ้านก็ทักมานะคะ พี่กิมก็มีบริษัท KB Construction นะคะ เกี่ยวกับ การรับเหมาก่อสร้าง Architecture นะคะ ออกแบบดีไซน์ทุกอย่างนะคะ ในการรับเหมาก่อสร้างทุกอย่างนะคะ KB Construction Group นะคะ แล้ว KB Real Estate นะเกี่ยวกับ Marketing Group Corporation โอเคเนาะ Consult นะคะ ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆอยากได้บ้าน อยากได้ที่ดิน อยากได้บ้านสำเร็จรูป อย่างนี้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเวลา ซื้อได้ทั้งบ้านและที่ดิน มือหนึ่งมือสองเพียบ ทั่วประเทศไทยนะคะ อยากได้ระดับไหน